สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่องสวนวิถีเรา วันนี้ผมมีเทคนิคและวิธีการในการโป๊ไม้ เขาเรียกว่าโป๊ปิดงานไม้เก็บรายละเอียดงานไม้ของเพื่อนๆนะครับ โป๊รอยแตก โป๊ หัวตะปู โป๊หัวน็อตเพื่อเก็บรายละเอียดก่อนที่เราจะทาสีย้อมไม้เคลือบไม้งานไม้ของเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจุดที่เราจะโป๊เนี่ยมันคือตรงไหนยังไงบ้าง ครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกว่าเราจะโป๊เก็บรายละเอียดตรงไหน ตรงส่วนที่มันเป็นรูของไม้แบบนี้นะครับอ่านี่คือเก็บรายละเอียด ส่วนที่เป็นรู ส่วนที่เป็นหัวน็อตนะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ เราจะต้องเอา อุปกรณ์ในการโป๊เนี่ยมาโป๊ปิดเพื่อเก็บรายละเอียดก่อนที่จะลงสีย้อมไม้กัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานครั้งนี้ อุปกรณ์หลักๆก็คือหนึ่งนะครับ ดินสอพองนะครับ ดินสอพองเป็นถุงๆแบบนี้สำหรับโป๊เก็บรายละเอียดงานไม้และสองนะครับก็คือเกียงนะครับ ตัวนี้เกียงโป๊ตัวนี้เขาเรียกว่าเกียงโป๊นะครับ ไว้เวลาเราเอาโป๊ลงที่ไม้นะครับ และสาม อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกระดาษทรายนะครับ เมื่อเพื่อนๆโป๊เก็บรายละเอียด หัวตะปูหัวน็อตเรียบร้อยแล้ว เมื่อมันแห้งแล้วเราก็จะใช้กระดาษทรายขัดเพื่อให้มันเรียบเนียนก่อนที่เราจะลงสีกัน นะครับ อ่า นอกจากอ่านอกจากตัวดินสอพองแล้วนะครับ มันยังมีอุปกรณ์ชิ้นอื่นที่เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็คือ สีโป๊ นะครับ สีโป๊ไม้ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จเลย เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งผสมน้ำ นะครับ ไม่ต้องมานั่งผสมน้ำมันจะเป็นกระปุกแบบที่เห็นในรูปนะครับ เป็นกระปุกแบบนี้ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวสีโป๊เนี่ย สะดวกรวดเร็ว เราซื้อมาเป็นกระปุกได้เลย แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูง นะครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณกระปุกละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการความสะดวกและรวดเร็ว ให้ใช้ตัว สีโป๊ไม้แบบที่เห็นนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะประหยัดงบประมาณนะครับ ก็ให้ใช้ดินสอพอง สะดวกรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ประหยัดงบประมาณ ซองเนี้ยถุงเนี้ยครับ ราคาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเอง โอ้ต่างกันตั้งสิบเท่านะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีงานไม้อยู่ไม่ได้ไม่กี่ชิ้นนะครับ อยากที่จะประหยัดงบประมาณในการทำงานไม้ของตัวเองให้ใช้ดินสอพองดีกว่า และดินสอพองตัวนี้ครับ เราจะใช้แค่นิดเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเราสามารถมัดและเก็บไว้ มันเก็บได้นาน แต่ถ้าเป็นตัวสีโป๊ที่เห็นเนี่ยครับ สีโป๊ไม้เลยเนี่ยครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆใช้แล้วปิดฝาไม่สนิท มันก็จะทำให้ ตัวสีโป๊ไม้ข้างในเนี่ยมันแห้งและแข็งไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกอันนี้คือข้อดีข้อดีและข้อแตกต่างระหว่างดินสอพองกับสีโป๊ไม้ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าขั้นตอนในการโป๊มันทำอย่างไรบ้างครับ ครับผมก็เรามาเริ่มขั้นตอนการโป๊กันเลยดีกว่า เพื่อนๆมีดินสอพองนะครับอ่าก็เทดินสอพองไปในกะว่าในปริมาณที่จะใช้ ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพื่อนๆ ผสมน้ำเข้าไปอย่าใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะครับ เอาแค่พอให้มันหนืดๆนะครับ ถ้ามันเหลวไปมันก็จะไอ้นี่เหลวไปนะครับเนี่ยเห็นผมใส่น้ำเยอะไปเดี๋ยวเราเติมดินสอพองเข้าไปอีกหน่อย ให้มันประมาณขนาดนี้นะครับเพื่อนๆอ่าพอดีพอดีประมาณขนาดนี้เพื่อนๆจะโป๊ง่ายนะครับแต่ถ้ามันเหลวเกินไปก็จะมีแต่น้ำ นะครับให้เพื่อนๆผสมผสมดินสอพองให้มีความข้นความเหนียวประมาณนี้ก็จะโป๊ง่ายและพอดีครับ ครับต่อไปก็เริ่มในขั้นตอนการโป๊เลยนะครับให้ปาดพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆอ่า ให้โป๊ปิดไปแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมครับ โป๊ปิดไปแบบนี้เลย โป๊ปิดจนจนมันอุดรูได้หมดนะเพื่อนๆ ถ้าบางคนไม่ถนัดก็ใช้มือก็ได้นะครับ ปิดไปก่อนแล้วค่อยใช้เกียงปาดอีกทีนึง มาดูฝั่งนี้ ตัวดินสอพองนี้ไม่มีปัญหานะครับเปื้อนมือเราก็ล้างออกได้ นี่เป็นรอยแตกนะครับ เพื่อนๆก็โป๊ไปก็ได้ ก็เก็บรายละเอียด โอเค คราวนี้เราก็มารอดูตอนมันแห้งนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ดินสอพองของเพื่อนๆที่โป๊ไปแล้วแห้งสนิทเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนำกระดาษทรายละเอียดนะครับ กระดาษทรายละเอียดมาขัด ให้ผิวมันเรียบ อ่า แบบนี้ คราวนี้หัวตะปู ที่เพื่อนๆโป๊ไว้นะครับ ก็จะถูกอุดด้วยดินสอพอง เดี๋ยวดูตรงนี้อีกทีนึง กระดาษทรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆขัดไปเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ พอโป๊เรียบร้อยแล้ว ขัดกระดาษทรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว หัวน็อตหัวตะปูที่เพื่อนๆยิงไป ก็จะถูกโป๊ด้วยดินสอพอง งานก็จะเรียบร้อย แล้วก็เรียบเนียนสวยยิ่งขึ้น หลังจากขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆทาสีย้อมไม้ ได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ